เลยครับ ตรงกลางเลยจ้า
ท้าสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์น้อมเทิดไท้องค์ราชันพระพันปี ด้วยความจงรักและภักดี ขอน้อมอาลัยณที่นี้กาดลานเมือง สวัสดีค่ะ หมายเลขหนึ่ง ขออภัยค่ะ หมายเลขสิบ น้องหญิงหญิง เด็กหญิง Napak คุณคงคาพันธ์ อายุ สิบเอ็ด ปี ณ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนเชียงราย International School และโรงเรียนจีนกวางหมิงหัวเฉากงเฉวยค่ะ Hello everyone, my name is Napak คุณคงคาพันธ์ and my name my nickname is หญิงหญิง I am eleven years old and I am number ten. 大家好，我叫邱莹莹，今年我十一岁了，我是十号。안녕하세요，저는 잉잉입니다。저는 열한 살이에요。 만나서 반가워요。မင်္ဂလာပါ ကျမနာမည်ယင်ယင်ပါ တရားရှိတဲ့ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะรับพวงมาลัยก่อนนะจ๊ะหมายเลขสิบค่ะน้องหญิงหญิงรับพวงมาลัยก่อนนะครับ เด็กน้อยให้กำลังใจทุกหมายเลขเลยอ่ะน่ารักจังเลยครับครับ หมายเลขสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้ครับ สักครู่นะหญิงหญิงสักครู่นะครับคำถามที่หญิงหญิงได้รับนะครับ ในฐานะที่หนูเป็นเยาวชนของจังหวัดเชียงราย หนูมีความรู้สึกความทรงจำหรือความประทับใจอย่างไร ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และอยากจะกล่าวคำไว้อาลัย หรือกล่าวคำเทิดทูนพระองค์ท่านอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วตอบได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ น้องหญิงรู้สึกรักพระพันปีค่ะ น้องหญิงคิดถึงท่านมาก และในสายตาน้องหญิง ท่านเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด สง่างามที่สุด จิตใจดีที่สุดค่ะ และท่านก็เป็นแม่ของแผ่นดินไทย คำว่าแม่เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ น้องหญิงเชื่อได้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีที่สุด และอบอุ่นที่สุดค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะพวกเรามีพระมหากษัตริย์ที่เป็นพ่อ และพระราชินีที่เป็นแม่ค่ะ พระพันปีท่านคอยดูแลลูกทุกคน ช่วยลูกหารายได้ ช่วยลูกหาอาชีพ และช่วยลูกเพื่อที่จะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ อย่างเช่น การสอนชาวบ้านในการทอผ้าค่ะ และสอนทอกระเป๋าค่ะ สานกระเป๋าขออภัยค่ะ พระพันปีมักจะสวมใส่ชุดไทยสวยงามเสด็จไปต่างประเทศ เพื่อจะให้ชาวโลกเห็นความสวยสง่าของผ้าไทยและชุดไทยค่ะ เช่น อย่างเช่นชุดนี้นะคะ ที่น้องหญิงสวมใส่อยู่ ชื่อว่าชุดไทยจักรีค่ะ ชุดไทยจักรีเป็นหนึ่งในแปดแบบของชุดไทยพระราชนิยมค่ะ และน้องหญิงคิดว่าชุดไทยชุดนี้สวยมากค่ะ น้องหญิงภาคภูมิใจที่สุดเลยค่ะที่ได้สวมใส่ชุดนี้ น้องหญิงและเหล่าธิดาภูษาผ้าไทย ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมใส่สวมใส่ชุดไทยด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้น้องหญิงเชื่อว่าพระพันปีกำลังฟังพวกเราอยู่ น้องหญิงอยากบอกกับทางท่านว่า น้องหญิงรักท่าน น้องหญิงจะสืบสานผ้าไทย ในการใช้ความสามารถที่พูดได้หลายภาษา โปรโมทผ้าไทยให้ชาวโลกรู้จักผ้าไทยค่ะ Hello everyone. Today I'm wearing Thai Chakri dress and I'm very proud to be wearing this dress because I love this dress and I believe that if you come to Thailand, you never wear Thai dress, it means that you never successfully come to Thailand. And I love Queen Sirikit. Thank you. 大家好，今天我在穿泰国จักรี衣服，我很喜欢泰国这个衣服，我觉得泰国这个衣服很漂亮。如果大家来泰国没有穿过泰国这个衣服，还是泰国衣服，我就觉得大家没有真的来过泰国。谢谢，ขอบคุณค่ะ。
รางวัลชนะเลิศการประกวดธิดาภูษาไทยกาดล้านเมืองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ ได้แก่หมายเลข หมายเลขสิบครับ หญิงหญิง Napak คุณคงคาพันธ์ครับ น้องหญิงหญิงครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ คุณไพโรจน์หานพิทักษ์วงศ์ครับ ท่านผู้จัดการตลาดล้านเมืองได้ขึ้นมอบเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะเลิศของเราครับ เรียนเชิญครับ และในโอกาสนี้นะครับ อีกสักครู่หลังจากที่คุณไพโรจน์หานพิทักษ์วงศ์มอบเกียรติบัตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพิสารจันทร์ศิลป์ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายได้ให้เกียรติขึ้นมอบสายสะพายและมงกุฎแก่ผู้ชนะเลิศของเราเป็นลำดับถัดไปครับ กับคุณไพโรจน์จะยังอยู่บนเวทีกับเราก่อนนะครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพิสารจันทร์ศิลป์ครับ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดเชียงรายครับ ได้ให้เกียรติมอบสายสะพายและมงกุฎแก่ผู้ชนะเลิศครับ ท่านไพโรจน์ขยับตรงนี้นิดนึงนะครับ สำหรับผู้ชนะเลิศของเราครับได้รับเงินรางวัล สามพัน บาทพร้อมมงกุฎสายสะพายและเกียรติบัตรครับ น้องหญิงหญิงนะครับ Napak คุณคงคาพันธ์นะครับหมายเลขสิบครับ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีกับหญิงหญิงอีกครั้งหนึ่งครับ สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับมงกุฎในค่ำคืนนี้ รางวัลต่างๆที่น้องได้รับด้วยนะครับ เราปรบมือแสดงความยินดีกับหญิงหญิงอีกครั้งหนึ่งครับ ครับกราบขอบพระคุณครับคุณไพโรจน์หาน